ปึ๊บ แล้วไงต่อ เปิดเข้ามา หยิบ เอ้ย มีอะไรด้วย ทิ้ง แล้วไงต่อ แล้วผมต้องไปเติมน้ำมันที่ไหนอย่างไรวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ได้วะ มันจะมีอะไรสักที่หนึ่ง โอ้ยเหี้ย เฮ้ย โมโม่มีส้วมด้วยครับ ตรงนี้คือส้วมที่เราโผล่เนาะ น่าจะมีสักที่หนึ่งแล้วกันแถวนี้ ไม่แน่ ไอ้นี่คืออะไร โอ้ย นี่ไงสุสาน อ๋อ แสดงว่า เฮ้ย เรารอดว่ะ นี่คือชนะใช่ปะ ใช่ครับ แน่นอน ผมชนะด่านนี้แบบงงๆมากเลยนะ